ภาคนี่ครับภาคสองครับแก้วมณีครับ ภาคสองจากแบมะครับ โอ้โห ดูฟืนครับดูใกล้ๆดูใกล้ๆ เออ ดูอะสุดยอดเลยว่ะแก้วมณี
หมดแรงแล้ว
น้ำหนักดีด้วย
ซื้อมาต้องดัดแปลงใหม่
แบมะ
อย่างนั้นมันไม่ดี
นี่ต้องเอามาดัดแปลงตัดจะงอยแก้วมันออกปากนกแก้วมันออก ปั๊บ
นี่
ของดีอีหลี
สองที่รู้เรื่อง
ปั๊บหัวท้าย
ทีเต็มที่
ปั๊บ
ตามอีกทีโบ๊ะ
ปั๊บ
หมดแรง
อ๋อตัว
หมดแล้วเรา
<laughs> กองเชียร์ก็เยอะด้วยเขินนี่เรื่องของเรื่อง
เออเกิน
คนอ่ะหมดแรง เล็กๆไม่มาถ่ายถ่ายตอนนี้
ดูตอนแรกดู ตอนแรกไม่มาถ่ายเขาว่างั้น
แรงเลย
โอ้แน่นอนขนาดว่า ได้หลายเรื่องย้อนแก้ววันนี้นี่เบิ่งครับผลงานนะ
เออ
นี่ฟืนที่จะรอผ่าครับแต่อันนี้ที่ผ่าแล้วครับ
ผ่าแล้วนะผ่าแล้ว
นี่ผลงานของแก้ววันนี้ครับ แต่อันนี้อันน้อยๆนี่ผลงานของขวัญฟ้าหน้าดำน้อยๆครับ แก้วน้ำมาของผมนี่อันนี้ฝีมืออันนี้ แต่อันนี้ไม่ได้เรื่องแล้วครับนี่ เบี้ยวเลี้ยวเงี้ยวเลยนี่ น่ะแบมายังสู้ต่อครับ แก้วมณี อีกท่อนครับ
นิดนึง
เชอะ ไม่ใหญ่ไม่ยั่นเลยครับมีดตัวนี้
โอ้โห
คมยังอยู่เปี้ยอยู่
แน่นอนไม้ยางไม้ยาง ไม้ยางใช้ไม้ยาง ทำฟืน
ทำฟืน อุปกรณ์เท่าลายเติบแต่ว่าใช้ได้บ่เกียนหรอก ไม้เปียกๆนี่แหละครับ ก่อฟืนหุงข้าว
ไม่รู้ทำอะไรวันๆ
ดูกองฟืน
ตัดไม้ฟืนเล่น
ฟันไม่ฟืนครับฆ่าเวลา
นี่ครับ
เวลา
หมดครับหมดต้องมาต้มน้ำมันกินครับ
ต้มครับ
หมดครับหมด
ต้มน้ำมันกินครับ
ไปที่โรงก่อนเดี๋ยวฝน
ฝากเกี่ยวกับมีดนะครับช่องนี้ทำแต่มีดกับขวานของมีคมครับ
หมดครับ พูดได้คำเดียวว่าบอแบ แห้งตับ
มาวางเรียงกันแล้วครับ
แหม่ข้าว4,000กำไรไม่เอาด้วย
สุดยอดครับ
ตะกี้ได้เรื่องอยู่แล้ว 4,000เดี๋ยวกำไรค่อยเอาไหม
หลังๆมาเริ่มบ้าๆบอๆแล้วครับแต่ก็โชว์ครับโชว์มีดนี่แหละครับ
อันนี้แรงดีอันนี้
ดันใหญ่
แรงเหมือนกัน ทำมาใหม่เนี่ย
อันนี้
ใช้ยางรัดเอา
ด้าม อันนี้ทำมาใหม่ด้ามมันลื่น ฝากกดติดตามกดสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
กดเน้นๆด้วยนะ
กดเน้นๆนะครับโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเลยนะครับเดี๋ยวจะหาขวานมาลงให้ดูไหมครับ